ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตากค่ะ ถนนขาดลงไปเลยนะคะ นี่เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาที่ทรุดตัวหลายจุดแล้วก็ทรุดตัวต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะรถไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านได้นะคะส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนกับการขนส่งสินค้าจากชายแดนเข้าไปในพื้นที่ด้านใน ส่วนถนนสาย 105 บริเวณบ้านแม่สลิดหลวงแม่เงาในอำเภอท่าสองยางทรุดตัวแตกร้าวลึกประมาณ 5 เมตรยาว 60 เมตรค่ะจากฝนที่ตกหนักทำให้รถทุกชนิดผ่านไม่ได้ แขวงทางหลวงตากที่ 2 จะทำทางเบี่ยงฉุกเฉินให้ประชาชนได้ใช้ชั่วคราวนะคะและจะประสานขอสะพานแบริ่งมาติดตั้ง ส่วนดินถล่มหอพักและบ้านพักครูที่บ้านแม่จวางในตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางเจ้าหน้าที่ก็นำสิ่งของไปช่วยเหลือแล้วก็ปิดโรงเรียน 3 วันเพื่อความปลอดภัยค่ะ ไปดูที่แม่ฮ่องสอนนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบความทุกข์ร้อนของประชาชนในเขตตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยกว่า 20 หมู่บ้านค่ะถูกน้ำป่าพัดเมื่อ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะเปิดเส้นทางเข้าไปยังหมู่บ้านได้นะคะเพื่อที่จะลำเลียงสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือรวมไปถึงการเร่งฟื้นฟูและซ่อมแซมบ้านที่เสียหายให้ชาวบ้านสามารถกลับไปอาศัยได้เหมือนเดิมค่ะ ยังคงมีคำเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะคะว่าในระยะนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะเป็นฝนหนักมากในบางพื้นที่ด้วยค่ะดังนั้นประชาชนยังคงมีความเสี่ยงที่จะได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาซึ่งเป็นทางน้ำไหลผ่านต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะ